ภาพแอบสแตรกทิ้งรอยแปรงสีดำทอง บันทึกความรู้สึกครั้งก่อนทองทั่ว ต้องจำใจขายรถหรูสุดหวง เพื่อพยุงบริษัทสถาปนิกในวิกฤตโควิด-19 เหลือไว้แต่สีของรถในความทรงจำ จึงขอเก็บมันไว้ในงานศิลปะค่ะ หนึ่งในผลงานที่มีคุณค่าทางใจและไม่คิดขาย และยังมีอีกมากตั้งแต่เริ่มสร้างสรรค์ปี 2020 จนสะสมได้เกือบ100 ชิ้น คัดมาแสดงต่อสาธารณะครั้งแรกในงาน Hotel Art Fair พูดได้ว่าวิกฤตพลิกสถาปนิกชื่อดังสู่ศิลปิน
แน่นอนตังค์หมด ตังค์หมดจ่ายเงินเดือนลูกน้อง fixed cost เดือนละเกือบล้าน เราต้องทำยังไงอ่ะแล้วเราก็จะอยู่แบบมันยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนั้นซื้อของซื้อเฟรมบางอย่างเนี่ยยังต้องสั่งออนไลน์เลยอ่ะสีก็เลือกออนไลน์มันที่ไหนธรรมดาปกติต้องไปซื้อร้านเครื่องเขียนถูกไหมก็ออนไลน์หมดก็ วันหนึ่งที่เราจะต้อง ขายทรัพย์สินเราไปสักชิ้นหนึ่งรถ G-Class ที่เรามีสักคันหนึ่งเนี่ยเพื่อจะเลี้ยงดูออฟฟิศในช่วงโควิด มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังเศร้ากับมันนะเพราะเราต้องขายรถคันนี้ออกไปแต่สิ่งที่เราจะได้กลับมาคือ memory มัน สีของรถคันนี้กับเส้นสายของมันนี้ดึงมาเข้ามาซึ่งที่คือสิ่งที่เราเก็บมันไว้ได้แต่รถคันนั้นต้องขายไปเพื่อเลี้ยงดูออฟฟิศ มันถึงจะมีคันรถ G เล็กๆ2อัน ที่เราเขียนออกมาเรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เรา เก็บมันไว้ได้
พื้นที่เล็กๆ เพียงหนึ่งห้องของโรงแรม ได้เห็นผลงานหลายเทคนิคของกรทองทั่ว ทั้งที่ใช้ทีแปรงใหญ่และวิธีใหม่ๆ เช่นเอียงเฟรมให้เกิดการไหลของสีเป็นเส้นค่ะ หากก็เคยวาดทับจนถอยหลังกลับไปเป็นแบบที่ชอบไม่ได้ หรือการผสมน้ำมากไป สีก็ไหลเร็วคุมยาก จนศิลปะสอนให้รู้จักความพอดี
ครอบครัวเราชอบโลกนี้เหมือนกันเด็กๆก็จะมาจอยกันทุกเรื่องเวลาเขียนเสร็จป๊าป๊ารูปนี้มันชมพูชอบนะน่ารักดีวันนี้ลูกสาวเดินมาไอ้จุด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 เขียวๆนะ นั่นนะทำไมป๊าป๊าทำรูปนี้ไม่เห็นป๊าป๊าเขียนแบบนี้เลยน่ารักดีชอบนะแต่อย่าจุดเพิ่มแล้วนะเดี๋ยวมันเยอะไป การคอมเมนต์ของเขาช่วงเดินผ่านของเขาเนี่ยมันทำให้รู้สึกเอ้ย พอแล้วบางเฟรมก็ต้องสารภาพนะว่าการที่เราทับไปแล้วสมมติว่าวันนี้พี่กรณ์เสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้พี่กรณ์ทับ อยากกลับไปตะกี้ว่ะ
ไม่ได้แล้ว
มันตะกี้สวยกว่า เครียดเลยนะกลับไปนอนคืน ชอบตะกี้ว่ะทำไงดีวะ บอกใครไม่ได้ด้วย เลิกเลิกเลิก ทำอันอื่นแล้วก็กลับมาทำใหม่เรื่อยๆจนมันพอดี
แม้จะผูกพันกับงานออกแบบแต่ก็ให้เครดิตภรรยาที่ผลักดันให้เขาได้ชมมิวเซียมในต่างประเทศ เปิดโลกทั้งสถาปัตยกรรมและสายอาร์ต สู่การนำเสนอความธรรมดาที่ไม่ปรุงแต่ง โดยแรงเชียร์จากคนรอบตัวยังทำให้กรทองทั่วหาจังหวะเปิดนิทรรศการเดี่ยว โชว์ผลงานที่เก็บในโรงรถที่บ้านอย่างจริงจัง ส่งแรงบันดาลใจผ่านงานอดิเรกใหม่ในวัยเลข 5 กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน